กำลังอยู่เส้นทางกำลังจะเดินทางไปสิงห์บุรีแวะกลางทาง ไป ทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหน่อย เดี๋ยวจะพาวันนี้จะพาแอดมินน้องภูจะพาแอดมิน ไป ทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ ใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณสักยี่สิบนาที วันนี้เดินทางไปพะเยา วันที่เก้า เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดินทางเพื่อที่จะไปพักผ่อนเยี่ยมเยียนกับ ท่องเที่ยวไปในตัวด้วยเยี่ยมเยียนกับญาติพี่น้อง ใกล้แล้วครับ กำลังจะถึงจุดมุ่งหมายแล้วเหลือเหลือระยะเวลาอีก ไม่นานอ่ะ วันนี้นัดเจอกับ เอฟ ซี แอดมินกับ เอ่อยูทูบเบอร์ของสาวเมืองสิงห์เจอกันที่สิงห์บุรีครับผมนัดกันไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเจอมีโอกาสจะได้เจอกับพ่อลูกแล้ววันนี้น้องภูก็จะได้มีโอกาสได้เจอกับ สาวเมืองสิงห์แล้ว
ของอันนี้
ไงเจอแล้วสาวเมืองสิงห์
คงลุงกับพ่อก็ลงฝั่งนู้นดูนู้นนะ
ปิดไว้ก่อน อ๋อ นอนน่ะนาเขาถ่ายอยู่นั่นน่ะ มิตรภาพระหว่างทางนี่แหละเดี๋ยวดีได้อะไรน้องภูรับรับรับของหน่อยสิลูก
ครับครับ มันไม่เยอะนะแต่อยากโอ้โห
อ่า
มันฉุกเฉิน
อ่า
ขากลับ
ฮะ
ขากลับขากลับขากลับแวะจะได้เยอะกว่านี้ไงนี่มันรีบ
ครับ เออ
รีบแบบ ปุ๊บปั๊บบอกเขาบอกว่าจะมาก็เลยอ้าวแล้วทำไงเตรียมอะไรไม่ทันเลยไง
ก็มีมีคนเห็นอยู่ไลฟ์สดอยู่นั่นน่ะ
เหรอ
เออแม่น้องแฝดอยู่
จริงปะเนี่ย